สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็เที่ยวงานดอกไม้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นี่ จังหวัดเชียงรายเราก็จะเปิดงานดอกไม้ของอาเซียนของอบจ.เป็นคนจัดในขณะที่วันที่ ยี่สิบหก เชียงรายเราก็จัดงานดอกไม้ของเทศบาลเปิดในวันที่ ยี่สิบหก ขณะเดียวกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะมีการวิ่งของสามัคคี หนึ่งร้อยสิบสอง ปีครับช่วงเช้านะครับเผื่อว่าใครจะกลัวว่ารถติดก็ให้ดูวันให้ดีครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีเพื่อนถามว่าเราจะต้องไป เตะฟุตบอลที่สุพรรณบุรีไหมตามโปรแกรมเขาออกมาจาก Thai League เนี่ยออกมาว่าเราจะต้องเตะนัดที่ สิบหก แล้วไปเยือนที่สุพรรณเออผมบอกได้เลยว่าผมยังไม่รู้เพราะว่าหน้าเพจของสโมสรก็ไม่ได้บอกว่าจะเตะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเตะจริงก็จะถ่ายช่องเก้า ขณะเดียวกันหน้าเพจสโมสรก็ขึ้นไว้ว่า next match ก็คือเตะวันที่ สามสิบ ธันวากับสุโขทัย ซึ่งเป็นบอล เอฟ เอ ครับชนะก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีวันที่ ห้า มกราซึ่งจะเตะนัดที่ สิบห้า Thai League กับท่าเรือเพื่อนคงงงใช่ไหมครับบอกว่าอ้าวนัดที่ สิบห้า เตะวันที่ ห้า มกราแต่ทำไมนัดที่ สิบหก ดันเตะ ยี่สิบเจ็ด ธันวา หกสาม ก็โปรแกรมมันออกมาอย่างนั้นนะไม่รู้ผมจะทำไงเอางี้ ผมจะอธิบายฟังถ้าเกิดว่ามันเตะวันอาทิตย์เนี่ยเขาถามว่าฟอร์มของสุพรรณเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าฟอร์มบูมากครับแพ้มารวดสี่นัดหลังนี้ ส่วนเสียงเชียงรายเนี่ยถึงจะซ้อมแค่อืม สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราแค่ซ้อมแค่หกวันเนี่ยถามว่า โอกาสชนะมีครับมีอยู่ครับนาทีนี้เรา น่าจะเข้าขากันมากขึ้น แต่ถ้าไม่เตะ ผมก็ขอมาเทียบฟอร์มในวันที่ สามสิบ เลยครับเจอกับสุโขทัยสุโขทัยแมตช์สุดท้ายก็ แพ้นะครับ แพ้ชลบุรีในบ้าน ซึ่ง ถ้าเทียบกันตรงนี้แล้วมาเยือนบ้านเราผมก็หวังว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะล้างตาสุโขทัยได้แน่ ซึ่งวันนั้นก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยไปชมไปเชียร์ที่สนามซึ่งเป็นวันใกล้สิ้นปีแต่ผมก็คิดว่ามีหลายๆคนหยุดแล้วขึ้นมาเชียงรายโดยเฉพาะแฟนกว่างกรุงกว่างพัดถิ่นอะไรก็จะขึ้นมาน่าจะสนุกอะครับ สิงห์เชียงรายไฟติ้งนักเตะครับ ทำดีแล้วใน เอ ซี แอล กลับมายังต้องทำดียิ่งขึ้นรักษามาตรฐานไว้นะครับ ทำดีขึ้นไม่เป็นไรครับแต่อย่าทำแย่ใบเหลืองโง่ๆใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูสำคัญที่สุดก็คือต้องชนะ ส่วนเพื่อนๆครับ ใครไปดูที่สนามได้ไปครับไปไม่ได้ก็ต้องเฝ้าหน้าจอทีวีกันไปถ้ารู้ว่าถ่ายทอดช่องไหนผมก็จะเอามาแปะลิงก์ให้ดู ตามนั้นครับอย่าลืมนะครับยี่สิบห้าไปเที่ยวงานดอกไม้ก่อน ของอบจจัดยี่สิบหก ไปเที่ยวงานดอกไม้ของเทศบาลจัดยี่สิบเจ็ดมีวิ่งนะครับมีวิ่งของสามขีดร้อยสิบสองปีบายแล้วผมจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดูครับ มั่นใจ รักเชียงรายก็ต้องเชียร์เชียงรายจังหวัดเราครับต้องเป็นจังหวัดนิยม ตามนั้น